สวัสดีค่ะ ช่องวัชรินทร์รถไถมือสอง ขายรถไถมือสองนะคะ วันนี้ก็จะพามา อัปเดตรถหน้าร้านนะคะ พามาดูรถหน้าร้านนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 218,000 บาทเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราพามาดูตัวบุ้งกี่กันก่อนเลย ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น LC018 SP นะคะ มาพร้อมบุ้งกี่ LA 508นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 63 นะคะ สภาพใหม่มากนะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 498,000 บาทนะคะ ใครอยากได้ไปตักปุ๋ยตักมันนะคะ มาจัดเลยคันนี้จัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อมาค่ะเป็นรุ่น LC018 SP เช่นกันค่ะ ตัวนี้เป็นรถปี 64 นะคะ มาพร้อมบุ้งกี่ FL 508นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 64 นะคะ ชั่วโมงการทำงานตัวนี้นะคะ 1,000 ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 468,000 บาทค่ะ ใครอยากได้นะคะ ราคาย่อมเยามาจัดเลยสภาพใหม่มากนะคะ LC018 ต่อมาค่ะเป็นรุ่น LC018 DT นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 62 ชั่วโมงการทำงาน 1,000 ขออภัยค่ะ 2,063 ชั่วโมงนะคะ อุปกรณ์ 3 ชิ้น ตัวนี้รถปี 62 ชั่วโมง 2,000 นิดๆราคา 388,000 บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นรุ่น LC018 SP นะคะ ตัวนี้อุปกรณ์ 3 ชิ้นรถปี 64 นะคะ มาพร้อมใบมีดดันตะแกรงหน้าแล้วก็ตัวผ่านพรวนนะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการทำงานเพียง 1,000 ชั่วโมงนิดๆนะคะ ตัวนี้ รถปี 64 อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะคะ ราคา 449,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาทดลองขับได้นะคะ หน้าร้านของเรานะคะ เปิดทำการจันทร์ถึงเสาร์นะคะ เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาต่อมานะคะ คันนี้ภูมิใจนำเสนอเลยเป็นรุ่น L5018 SP นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 65 ชั่วโมงการทำงาน 595 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ อุปกรณ์ 3 ชิ้น มาพร้อมใบมีดดันตะแกรงหน้าแล้วก็ตัวผ่านบุกเบิกนะคะ ใหม่จริงค่ะ ตัวนี้รถปี 65 อุปกรณ์ 3 ชิ้น ชั่วโมง 595 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 598,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาดูเพิ่มเติมได้ที่หน้าร้านหรือว่าแอดไลน์ 096-2570424 ให้ส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นรุ่น L5018 SP นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 64 นะคะ อุปกรณ์ 3 ชิ้น ชั่วโมงการทำงาน 2,800 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้อุปกรณ์ 3 ชิ้นรถปี 64 นะคะ อุปกรณ์ 3 ชิ้นราคาอยู่ที่ 538,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจ อยากได้ไปไถไร่ไถนาแรงดีนะคะ ตัวนี้เครื่องดีเกียร์ดี น้ำมันไม่มีรั่วซึมนะคะ หลังคาไม่มีแตกหักนะคะ ทุกคันเลย รถในร้านนะคะ มีแต่สภาพใหม่ ๆ นะคะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น B2140S นะคะ เป็นรถปี 65 อุปกรณ์ 1 ชิ้นมาพร้อมโครงกันใบอ้อยนะคะ ตัวนี้ 229 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ B2140 เอาไปเข้าร่องอ้อยร่องมันนะคะ มาจัดเลยคันนี้ ราคาอยู่ที่ 218,000 บาทนะคะ ต่อมาค่ะเป็นรุ่น L3218SP ค่ะ ตัวนี้เป็นรถปี 64 นะคะ ชั่วโมงการทำงานตัวนี้นะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าตัวนี้ชั่วโมงการทำงานเท่าไหร่ ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ใบมีดดันนะคะ แล้วก็ตัวผานพรวนนะคะ รถปี 64 อุปกรณ์ 2 ชิ้น ตัวนี้นะคะ ราคา 358,000 บาทนะคะ หน้าร้านของเรานะคะ อยู่ที่บ้านหนองยายบุตร อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมินะคะ เบอร์โทรติดต่อ 096-2570424 หรือ 081-8533409 นะคะ 096-2570424 หรือ 081-8533409 นะคะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ วัชรินทร์รถไถมือสอง ขายรถไถมือ2นะคะ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะ TikTok watcharin3110s นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Let me see.